ในโลกแห่งการพัฒนาตนเองนะครับมันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ Decoding Greatness โดย Ron Friedman นะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยมันถือว่าเปิดมุมมองใหม่ๆนะครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับการก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ ซึ่งมันแตกต่างไปจากความเชื่อดั้งเดิมที่มีมาอย่างยาวนานนะครับพอดแคสต์ EP นี้จะมาชวนคุยถึงหัวข้อเลียนแบบอย่างไรนะครับ เราจะเป็นตำนานได้ วิธีลัดคิวสู่ความสำเร็จด้วยวิธีคิดที่อัจฉริยะใช้ ซึ่งมันมาจากหนังสือเล่มนี้ Decoding Greatness นั่นเองนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Life. Better life for more happiness and success.
สวัสดีครับผมดนทลาดลจากดนบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Life รายการที่จะมานำเสนอแนวทางวิธีการพัฒนาตนเอง เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณและมุมมองที่คุณมีต่อตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าหลายคนก็จะอ่านหนังสือแนวพัฒนาตนเองมาเยอะนะครับแต่ว่ามันก็มีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่มีเนื้อหาที่แปลกแหวกแนวออกมานั่นก็คือการเลียนแบบวิธีที่ผู้อื่นประสบความสำเร็จนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยผู้คนมักเชื่อว่ามันมีเพียง2เส้นทางหลักที่จะนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ในชีวิตนะครับ เส้นทางแรกก็คือการมีพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด ตัวอย่างเช่นไมเคิลเฟลป์ส นักว่ายน้ำระดับตำนานนะครับที่มีสรีระร่างกาย ที่มันเหมาะสมอย่างยิ่งนะครับสำหรับการว่ายน้ำ ทั้งแขนที่มันยาวกว่าปกติ เท้าที่มีขนาดใหญ่ และข้อเท้าที่ยืดหยุ่นเป็นพิเศษ จนทำให้เขาสามารถก้าวขึ้นเป็นนักกีฬาโอลิมปิกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลด้วยการคว้าเหรียญทองมากที่สุดในประวัติศาสตร์กีฬาโอลิมปิกนะครับ ส่วนเส้นทางที่2ก็คือการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงและต่อเนื่องนะครับใช้เวลานับพันชั่วโมงในการฝึกซ้อม พร้อมทั้งรับ feedback และปรับปรุงการฝึกฝนอย่างมีเป้าหมายในสาขาที่ต้องการความเป็นเลิศนะครับ แนวคิดนี้เองเนี่ยมันสอดคล้องกับทฤษฎี 10,000 ชั่วโมงของ Malcolm Gladwell นะครับที่กล่าวว่าการจะเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย ต้องใช้เวลาฝึกฝนอย่างน้อย 10,000 ชั่วโมงนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับฟรีดแมนได้นำเสนอเส้นทางที่3นั่นก็คือการวิศวกรรมย้อนกลับสู่ความยิ่งใหญ่นะครับ หรือ Reverse Engineering to Greatness ซึ่งเป็นวิธีการที่ช่วยให้เราสามารถค้นพบพิมพ์เขียวลับนะครับ ที่มันซ่อนอยู่ในทุกผลงานอันยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นในด้านกีฬาศิลปะดนตรีวรรณกรรมการแสดงธุรกิจ หรือศาสตร์แขนงใดก็ตามนะครับ การค้นพบพิมพ์เขียวเหล่านี้เนี่ยจะช่วยประหยัดเวลาในการฝึกฝนและเปิดโอกาสให้เราก้าวข้ามผู้ที่มีพรสวรรค์มากกว่าได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าประวัติศาสตร์เนี่ยได้แสดงให้เห็นว่าผู้เชี่ยวชาญในหลากหลายสาขาเนี่ย มักเริ่มต้นจากการเป็นนักสะสมผลงานชั้นเยี่ยมนะครับ เดวิดโบวีศิลปินระดับตำนานเนี่ย สะสมแผ่นเสียงจำนวนมากนะครับและใช้เวลาศึกษาดนตรีหลากหลายแนวจนสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่ผสมผสานอิทธิพลจากดนตรีหลายยุคสมัยได้อย่างลงตัวจูเลียชายนะครับเชฟชื่อดังผู้บุกเบิกรายการทำอาหารทางโทรทัศน์ เขาเองก็สะสมตำราอาหารและใช้เวลาหลายปีในการศึกษาศิลปะการทำอาหารฝรั่งเศสนะครับจนสามารถเผยแพร่วัฒนธรรมอาหารฝรั่งเศสสู่ชาวอเมริกันได้อย่างกว้างขวาง ควันติน ตารันติโนนะครับผู้กำกับภาพยนตร์ระดับชั้นครูเนี่ย ก็เริ่มต้นจากการดูภาพยนตร์มากมาย ในขณะที่เขาทำงานเป็นพนักงานร้านวิดีโอนะครับ จนได้รับว่าจ้างให้เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำร้าน ที่คอยให้คำแนะนำกับลูกค้านะครับ ประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยช่วยหล่อหลอมให้เขากลายเป็นผู้กำกับที่มีสไตล์และเป็นเอกลักษณ์ และได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับ หรือแม้แต่วินเซนต์แวนโกะเองนะครับจิตรกรผู้ยิ่งใหญ่ที่ใช้ชีวิตอย่างยากจน ก็ยังสะสมภาพพิมพ์ญี่ปุ่นได้มากกว่าพันชิ้น ซึ่งอิทธิพลของศิลปะญี่ปุ่นเนี่ยก็สามารถเห็นได้ชัดในผลงานช่วงหลังของเขานะครับ นอกจากนี้มิเชลเบอร์สตีนนะครับเชฟระดับรางวัลเจมส์บีสยังแนะนำให้เชฟรุ่นใหม่ที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศเนี่ยควรลงทุนรับประทานอาหารที่ร้านชั้นนำเพื่อสัมผัสประสบการณ์แห่งความยิ่งใหญ่นะครับและเรียนรู้มาตรฐานระดับสูงสุดของวงการอาหาร การได้สัมผัสรสชาติ การจัดจาน และบรรยากาศของร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์เนี่ย ก็จะช่วยยกระดับวิสัยทัศน์และความเข้าใจในศิลปะการทำอาหารได้อย่างลึกซึ้งนะครับ ผลการศึกษาทางจิตวิทยาที่น่าสนใจพบว่า แม้เพียงแค่การบริโภคตัวอย่างที่มีโครงสร้างหรือส่วนประกอบแฝงอยู่เนี่ยก็สามารถทำให้สมองของเราตรวจจับรูปแบบได้โดยอัตโนมัตินะครับ แม้จะไม่ได้ตั้งใจเรียนรู้ก็ตาม นักจิตวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า implicit learning นะครับ หรือการเรียนรู้โดยนัย ยิ่งรวบรวมตัวอย่างได้มากเท่าไหร่เนี่ย โอกาสที่จะเห็น pattern ของมันเนี่ยก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เช่น หากรวบรวมเพลงจาก Billboard Top 100 อย่างต่อเนื่อง เราอาจจะสังเกตเห็นว่าเพลงที่มีจังหวะสนุกสนาน เนื้อหาสดใส และอยู่ในจังหวะมักจะติดชาร์ตอยู่บ่อยครั้งนะครับ หรือหากเป็นผู้กำกับที่มีการศึกษาภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์อาจจะพบว่าบทภาพยนตร์ที่มีตัวละครหลากหลาย ไม่มีความหยาบคาย และมีตัวร้ายที่น่าสนใจเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จในการทำรายได้นะครับ หัวใจสำคัญของการถอดรหัสความยิ่งใหญ่ก็คือ การมองให้ลึกกว่าสิ่งที่เห็นบนพื้นผิว เพื่อค้นหาโครงสร้างที่มันซ่อนเร้นอยู่นะครับ ซึ่งจะเผยให้เห็นวิธีการออกแบบและที่สำคัญกว่านั้นก็คือ วิธีที่เราสามารถสร้างซ้ำมันได้นะครับ ฟริดแมนได้นำเสนอเทคนิคการถอดรหัส 3 วิธีหลักที่สามารถนำประยุกต์ใช้ได้กับทุกสาขาอาชีพนะครับ วิธีแรกก็คือการลอกเลียนงานหรือ copy working นะครับ เป็นการฝึกฝนด้วยการลอกเลียนผลงานชั้นเยี่ยมอย่างละเอียด ตัวอย่างเช่นกรณีของโจฮิลนักเขียนชื่อดังที่เมื่อประสบภาวะติดขัดในการเขียนนะครับ เขาได้วางต้นฉบับไว้และเริ่มคัดลอกหนังสือเล่มโปรด The Big Bounce ของเอลมอร์ ลีโอนาร์ดนะครับ โดยใช้เวลา 2 สัปดาห์ในการคัดลอก 2 หน้าแรกของหนังสือทุกวัน ประโยคต่อประโยคไปเลยนะครับ เพื่อซึมซับจังหวะและวิธีการเขียนบทสนทนา จนในที่สุดเนี่ยเขาก็พบจังหวะการเขียนของตัวเอง และสามารถกลับมาเขียนนิยายระทึกขวัญต่อได้นะครับ เทคนิคนี้เนี่ยฮิลได้เรียนรู้มาจากพ่อของเขาสตีเฟนคิงนั่นเองนะครับ ราชาแห่งนิยายสยองขวัญที่ใช้วิธีการเดียวกันนี้นะครับในการพัฒนาฝีมือการเขียนของตัวเอง วิธีที่ 2 ก็คือการสร้างโครงร่างย้อนกลับหรือ reverse outlining นะครับ เป็นการทำงานย้อนกลับจากผลงานสำเร็จไปสู่โครงร่าง เพื่อสร้างพิมพ์เขียวที่สามารถนำไปใช้สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมได้ ตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือการวิเคราะห์ TED Talks ยอดนิยมที่สุดตลอดกาล ชื่อตอนว่า Do Schools Kill Creativity โดย Sir Ken Robinson นะครับ ซึ่งมีโครงสร้างการพูดที่แบ่งเป็นสัดส่วนที่มันชัดเจนมากๆนะครับ เริ่มจากบทนำ 13% ประเด็นหลัก 2% เรื่องเล่าสนับสนุน 21% สถานการณ์ปัจจุบัน 25% ความท้าทาย 5% ทางออก 10% และจบด้วยเรื่องเล่าทิ้งท้ายที่สร้างแรงบันดาลใจ 25% นอกจากนี้ยังพบว่าในการพูด 18 นาที โรบินสันตั้งคำถามถึง 25 คำถาม สอดแทรกมุกตลก 40 มุก และย้ำประเด็นหลักถึง 3 ครั้งนะครับ ทำให้การพูดเนี่ยมันมีความน่าสนใจและน่าติดตามตลอดทั้งการนำเสนอนะครับ วิธีที่ 3 ก็คือการเปรียบเทียบหรือ contrasting เป็นการนำผลงานจากคลังความยิ่งใหญ่ระดับตำนานมาวางเทียบกับผลงานที่ดีแต่ไม่ถึงขั้นยอดเยี่ยมนะครับ เพื่อค้นหาความแตกต่างที่ทำให้ผลงานยอดเยี่ยมเนี่ยมันพิเศษกว่าผลงานทั่วไปนะครับ การจดบันทึกความแตกต่างอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเนี่ยก็จะช่วยให้เห็นรูปแบบที่สามารถนำมาสร้างเป็น checklist ความยอดเยี่ยมสำหรับใช้ในโครงการต่อไปได้นะครับ เช่นการเปรียบเทียบภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จกับภาพยนตร์ที่ล้มเหลว หรือการเปรียบเทียบบทความที่ได้รับการแชร์อย่างกว้างขวางกับบทความที่ไม่ได้รับความสนใจ อย่างไรก็ตามนะครับ การใช้เทคนิคเหล่านี้เพียงอย่างเดียวเนี่ย ก็ไม่อาจรับประกันความยิ่งใหญ่ได้นะครับ เนื่องจากเกณฑ์ความยิ่งใหญ่และรสนิยมของผู้คนเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นจึงต้องมีการพัฒนาพิมพ์เขียวความยิ่งใหญ่อยู่เสมอ ตัวอย่างในกรณีของ Marvel Studio นะครับที่มีพิมพ์เขียวที่ชัดเจนในการสร้างภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ แต่ในภาพยนตร์แต่ละเรื่องเนี่ยก็ยังคงความแปลกใหม่และสนุกในแบบที่แตกต่างนะครับด้วยการนำผู้กำกับใหม่ๆ จากนอกวงการหนังซูเปอร์ฮีโร่มาสร้างสรรค์ผลงานนะครับ มันเห็นได้ชัดจากความแตกต่างระหว่าง Thor Ragnarok และ Thor The Dark World โดย Dark World เนี่ยกำกับโดยทีมงานจาก Game of Thrones นะครับมันจึงมีโทนที่มืดและจริงจังนะครับในขณะที่ Ragnarok เนี่ยกำกับโดย Taika Waititi นักแสดงตลกด้านการด้นสดนะครับมันจึงเป็นภาพยนตร์ที่มีความตลกขบขันและสนุกมากกว่านะครับ การพัฒนาพิมพ์เขียวสู่ความยิ่งใหญ่อย่างต่อเนื่องยังสามารถทำได้หลายวิธีนะครับเริ่มตั้งแต่การร่วมงานกับทีมที่มีความหลากหลายทั้งด้านประสบการณ์ความคิดและภูมิหลังการเรียนรู้จากผู้ประสบความสำเร็จในสาขาอื่นเพื่อนำแนวคิดและมุมมองใหม่ๆมาประยุกต์ใช้นะครับการแสวงหาประสบการณ์นอกกรอบความคิดเดิมและการกล้าที่จะทดลองสิ่งใหม่ๆแม้จะเสี่ยงต่อความล้มเหลว สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มพูนมุมมองและความคิดสร้างสรรค์ให้กับผลงานของเราได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ นอกจากนี้การฝึกฝนและสังเกตและวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งเนี่ย มันก็เป็นทักษะสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถถอดรหัสความยิ่งใหญ่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับการตั้งคำถามอย่างต่อเนื่องว่าทำไมสิ่งนี้ถึงได้รับความนิยม อะไรทำให้ผลงานนี้มันแตกต่างทำไมผู้คนถึงชื่นชอบสิ่งนี้ ก็จะช่วยให้เราเข้าใจกลไกของความสำเร็จได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยการถอดรหัสความยิ่งใหญ่ มันไม่ใช่เพียงแค่การลอกเลียนแบบนะครับ แต่เป็นการเรียนรู้และทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานที่ทำให้ผลงานนั้นประสบความสำเร็จ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ซึ่งการผสมผสานระหว่างการเรียนรู้จากความสำเร็จของผู้อื่น และการพัฒนาสไตล์ของตัวเองเนี่ย ก็จะนำไปสู่การสร้างสรรค์ผลงานที่มันทั้งยอดเยี่ยม และมีความเป็นต้นฉบับในเวลาเดียวกันได้ในท้ายที่สุดนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวจากหนังสือ Decoding Greatness โดย Lon Friedman ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ